ละฮะก็กลับมาพบกับผมนะครับ Thundercloud Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Dragon Raja เหมือนเคยนะครับ แต่ว่าID ที่ทุกคนเห็นนะ ครับอาจจะเป็น
Sometimes I
ID ที่แปลก ตา
but I know I can't go.
จากที่ผมเล่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น ID จาก สมาชิกในกิลด์ของผมเขาฝาก ID มาให้ผมอะ เปิดกาชาของเขา เพราะว่าเขาดองตั๋วกาชาเอาไว้ เยอะมากๆครับทุกคนเยอะแบบ เยอะชนิดที่ผมตกใจอะแล้วคุณดูเพชรที่เขาดองดิ100,000กว่าเพชรอะทุกคน110,000กว่าเพชรอะ <laughs> คือ ID นี้เป็น ID ดองนะครับ
I don't have coffee, only black tea.
นั่นแหละเขาเหมือนเขาดองทรัพยากรเอาไว้
What would you like to drink?
เพื่อที่เหมือนแบบ
What about Darjeeling?
จะเอาไปเปิดแบบ UR เต็มเต็มมั้งน่าจะประมาณนี้แต่ทีนี้เนี่ยไอตั๋วถาวรนะครับ ตั๋วสุ่มกาชาถาวรเนี่ยเขาจะให้ผมมาเปิด เราไปดูกันว่าเขามีกี่ใบนะครับ นี้เขามีทั้งหมด 898 ใบนะครับ เขามีทั้งหมด 898 ใบ ผมขออนุญาตซื้อเพิ่ม 2 ใบได้ไหมเป็น 900 ใบได้ไหม ต้องขออนุญาตนะ ขออนุญาตคุณอาร์มซื้อเพิ่ม 2 ใบ นะ จะได้เป็น 900 ใบแบบ จุกๆนะครับ ขออนุญาตซื้อเพิ่ม 2 ใบกิ้งโอเค เป็น 900 เป็น 900 นะครับ 900 ใบเรามาดูซิว่า เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ โดยก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอเลือกตัว เนื่องจากทีมที่เขาเล่นเนี่ยเป็นทีม ลูมินัสเนาะ ผมขอเลือกลูมินัสไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอเลือกลูมินัสไว้อ้าว ยังไม่ถึงจำนวนที่ต้องการ อ๋อ ยังไม่สามารถเลือกได้ด้วยซ้ำนะครับ ยังไม่ถึงจำนวนรับสมัครที่ต้องการ อ๋อต้องเปิดกาชาไปอีกนะครับ ถึงจะไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า พอเราเปิดถึงขั้นหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเลือกตรงนี้กันนะครับ เป็นลูมินัสให้กับทีมนี้เนาะ เพราะว่าเขาเล่นลูมินัสเซนเมนแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเปิดของฟรีก่อนนะครับ กิ้ง1โล เอาต้องเลื่อนด้วยอ่ะ ข้าม
I am a fisherman.
น้องว่านป๋อ กด อีก
I am Kogiri Sakurai.
ซากุไรทไวไลท์นะครับ อันนี้ขอเปิดฟรีเขาก่อน เอานี้ก็ต้องเลื่อนอีก เลื่อนเองอีก ข้ามได้ไหม ข้ามไม่ได้อีก เปิดฟรีเขาไปก่อนนะครับ เพราะมันเปิดฟรีวันหนึ่งหนึ่งครั้งเนาะ ผมเมื่อกี้ได้เป็นชิ้นเลยนะ <laughs> โชคดีอยู่นะ แล้วก็อันนี้ก็ รับ AI ให้เขา ของฟรีเปิดให้เขาไปก่อน โอเค รับเพชร รับเพชรจุกๆครับ โอเคอ่ะ ทีนี้เราก็ได้เลิกมาเปิดของเรากันสักทีนะครับ มาดูกันสิว่า 900 โลเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนนะผมคาดหวังว่าเป็นตัวละครใหม่ละกันนะครับ ผมคาดหวังเป็นตัวละครใหม่แล้วก็ลูมินัสนะครับที่อยากได้เนาะเป็นลูมินัสที่อยากได้เขาจะได้ไปทำเป็นดาวตำตันนะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่อย่างเฟนริวหรือว่าคอนสแตนตินก็ได้เนาะ อ่ะไปเปิดกันเลย10 โลแรก จริง อ่ะไม่มานะครับ กลิบนะครับ10 โลที่2โอ้โหดวงเกลือว่ะ <laughs> ดวงเกลือทุกคน3โอ้ อันนี้การันตีแล้วนะครับการันตี4ตัวอะไรฮะ
I had another name,
ได้เลนะครับได้ เล
but now please call me Zero.
เลน่าจะเป็นตัวที่เขาอยากได้อยู่มั้งเพราะว่าผมเห็นเขาเซตใน อันนี้ได้ยัง อันนี้ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเห็นเขา
You remind me of my young time.
เซตในเนี้ย เนี่ยอ้าว แป๊บหนึ่งนะทุกคนจู่ๆเกมเด้งหลุด <laughs> เกมเด้งหลุดเฉยเลยนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าใหม่ครับ ไปเข้าใหม่เมื่อกี้ผมเห็นเขาเซตเลอยู่ในสิ่งปรารถนาที่เขาอยากได้อะตอนที่เขาเก็บเศษรายวันอะทุกคน อ่ะเราเข้า
Yes, I love dancing, but I hate prom,
เนี่ย เขาอยากได้เลลูหมิงเจ๋อแล้วก็
especially in lightning.
ลูมินัสนะครับอ่ะเมื่อกี้อาถรรพ์เนาะอัดคลิปมาตั้งหลายคลิปไม่เคยหลุดนะครับแสดงว่ารอบนี้น่ะ คลิปนี้นะครับมันอาจจะได้ตัวละครที่แบบดีหรือเยอะก็ได้เนาะดวงมันอาจจะมา หรือ <laughs> เป็นอาถรรพ์ที่เราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไปต่อนะครับเมื่อกี้เราเปิดไป40โลแล้วนะครับต่อไปโลที่50นะครับ อันนี้ยังเลือกไม่ได้ไป โอ้โหเกลือ แล้วเมื่อกี้ได้อะไรก็ไม่ได้ดูเลยอะตอนที่ได้การันตีอ๋อได้เลย6 60มาว่ะ
I had another name,
เฮ้ยเลยอีกแล้ว
but now please call me Zero.
ดวงมาว่ะ อ๋อ ได้เลยอีกแล้วนะครับถือว่าได้ตัวที่เขาอยากได้อยู่นะครับ7 8โอ้ไม่มาเลยว่ะ9โอ้โห <laughs> 10อันนี้การันตี SR แล้วออกหลายๆตัวได้ไหม
I'm Shady, a new student.
อันนี้จอมุนการนะครับ จอมุนการล่างแบบธรรมดานะครับ ดูซิ90ได้อะไร ได้แอน ครูใหญ่นะครับได้ครูใหญ่ ไปต่อโลที่ เท่าไหร่แล้วตอนนี้เราสุ่มไป100โลแล้วนะครับโลที่11นะครับ ไม่มา12ไม่มา13ไม่มาการันตี ตัวอะไรฮะ อ๋อโนมาเอ้ยได้ใช้อยู่ตัวนี้ ได้ใช้อยู่ ไม่เสียหลายไม่เสียหลายอันนี้เลือกได้แล้วนะครับถ้าเลือกได้แล้วเนี่ยผมก็ขอเลือกเป็นลูมินัสก่อนละกันนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง อะไรดี อะไรดีอะ เฟนลีไหมเผื่อเขาจะ เอาไปเล่นคู่กับจอมุนการ UR เพราะมันถือว่าเป็นแทงที่ดีอยู่นะผมเลือกตัวนี้ให้เขาละกันนะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็แล้วแต่ไอ้นี่แล้วกันนะเอาไป มาว่า มาเลยนะครับเฟนริวมาแล้ว
Now, what should we play?
โอเค สำเร็จแล้วนะครับเหลือลูมินัสยังไม่ออกนะครับ ลูมินัส ลูมินัส ลูมินัสเฮ้ยกิบเลยเว้ย กดก่อนนะครับกดก่อน ดูดิได้ตัวอะไร ใหม่เกลือนะครับ ลูมินัส อ้าวไม่ว่า อันนี้ตัวซามูไรนะครับ ไม่ใช่ซามูไรไอตัวแบบหน้ากากอะ ลูมินัส ไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ ต่อ200โลไปแล้วนะครับ <laughs> อยากจะขอโทษคุณอาร์มมากเลยอ่ะมันดวงไม่ดีเลยอ่ะ ไม่ค่อยออกก่อนเลยอ่ะ โอ้ดูดิ เนี่ยอันนี้การันตี ตัวอะไรอ่ะ
Team up with me?
อันนี้อะไร อันนี้ลูมินัสนะครับ
Seriously? I'm a real shinobi.
ลูมินัส
Aren't you afraid of being affected by me?
ทีนี้มันก็จะ reset ตรงนี้ อ๋อสำเร็จแล้วอ๋อมันได้ครั้งเดียว อ๋อ ID นี้ได้ครั้งเดียวนะครับ โอ้โหเสียดายว่ะ ID นี้มัน refresh ได้ครั้งเดียวเนาะ ผมจะบอกทุกคนว่าไอ้ตั๋วถาวรอะจริงๆอะเราไม่ควรมาดองเยอะขนาดนี้แล้วมาเปิดรวดเดียวนะครับจริงๆตั๋วถาวรเนี่ยมันควรแบบ เปิดทีละเล็กทีละน้อยอ่ะ เปิดทีละเล็กทีละน้อยมากกว่ามาดองตุ้มเดียวแล้วมาเปิดอย่างนี้เนาะแบบนี้มันคือมันจะไม่คุ้มมันจะไม่ได้ตัวที่เราอยากได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเจ้าของ ID คือเขาแบบว่าเขาแบบเขาอยากให้ผมเอามาเปิดคืออยากรู้ผลว่าไอ้900 โลถ้าเปิดรวดเดียวมันจะเป็นยังไงโดยที่เขาไม่ได้แคร์ความคุ้มค่าอะไรเงี้ยนะครับ เนาะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ควรที่จะมาเปิดรวดเดียวแบบนี้เนาะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับอ่ะไปต่อกับโลที่240นะครับ ไป ต่อนะครับ ไม่มานะครับต่อ ไม่มา ต่อ
Hey.
โนโนะนะครับได้โนโนะ
Look out.
โอเค เฮ้ย2ตัว
How much can a man change with
อันนี้คือ ซามูไรอะอ๋อจิเมจิเซนะครับ อันนี้คุ้มอยู่ได้2ตัว กด นี่ได้อะไร แพชชี่ดีอยู่นะครับ ไปต่อ ก่อนการันตีได้ไหมนี่ได้ก่อนนะครับได้ก่อนการัน ตี
I had another name,
ไว้เลยมาอีกแล้ว
but now please call me Zero.
ดวงดีดวงดีดวงดีเลยได้ใช้งานอยู่นะครับ เฮ้ยมาว่าโหมาติดกันเลย ไอ้อันนี้อีกแล้ว <laughs> ไอ้หน้ากากนะครับไอ้หน้ากาก อ๋อ อีก40ครั้งการันตี มาก่อนไหม โอ้ไม่มาเลยว่ะเอาถ้าการันตีเลยว่ะ
I like
อันนี้ฟิงเกอร์นะครับฟิงเกอร์ แล้วถือฟิงเกอร์ถือว่าเป็นแทงที่พอที่โอเคอยู่นะครับเป็นแทงที่โอเคอยู่ตัวมันถึกนะครับ โอเคไปต่อ เฮ้ยมาต่อเลยวะ
Storm is coming.
อันนี้อะไรวะเนี่ย
So am I.
ครูใหญ่ปะอ๋ออันนี้ครูใหญ่แอนเจสนะครับ โอเคเล่นทีมไอ้นี้ได้อยู่ทีมโจฮันชูนะครับเอาไปต่อ ออกก่อนการันตีไหม ตัวอะไรครูใหญ่โหได้ครูใหญ่เยอะว่ะ <laughs> ได้หรอ อีก20ครั้งการันตีมาก่อนนะครับมาก่อน
Want to sign a contract?
อันนี้ใครลูกมิงเจ๋อ โอเค เป็นตัวที่เขาได้ใช้งานอยู่นะฮะลูกมิงเจ๋อเนี่ย ก่อนการันตี ก่อนการันตี ได้ก่อนได้ก่อน
I had another name,
เฮ้ยเลยอีกแล้ว
but now please call me Zero.
โอ้เลิศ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 ได้เลยนะครับ โอเคเฮ้ยถือว่าได้ตัวที่อยากได้เยอะอยู่นะ ไปต่อนะครับ เฮ้ยมาตัวอะไร
I'm Norma,
นอร์มาได้ใช้
the secretary of Cassell College.
ได้ใช้
Glad to be of service to you.
โอเคครึ่งทางแล้วทุกคน เราเปิดกันมาครึ่งทางละ450ตัวนะครับเหลืออีก450ดู ไอ้ตะลุงนี่แทงที่ดีอยู่โอเค ต่อไปอีก10โลต่อไปครึ่งหลังนะครับ โอ้ไม่มาวะ ก่อนการันตีก่อนอันนี้ก่อน
I had another name.
เล่ เฮ้ยไอดีนี้ได้เล่น เลว่ะ
Please call me Zero.
ไอดีนี้ได้เล่นเลแน่นอนนะครับได้กี่ดาวแล้วก็ไม่รู้เนาะ ไอดีนี้ได้เล่นเลแน่นอนเฮ้ยมาต่ออ่ะ
A human's life is only 20 years.
อันนี้อะไร อ่ะ อ๋อลุง
Past is like a mist.
ได้ใช้ ได้ใช้
Only what is immortal under the sun.
ลุงถึกนะครับ ไปต่อ ไปต่อ ต่อ ตัวอะไร
I'm Norma,
นอร์มา
the secretary of Cassell College.
เฮ้ยไอดีนี้ก็ถือว่า
Glad to be of service to you.
ได้อยู่นะ หลุดมาแต่ตัวที่แบบได้ใช้นะครับ ก่อนการันตีไหม โอ้ไม่ก่อนอันนี้การันตีว่ะ
I'll be on your side.
อันนี้โจฮันนะครับอันนี้โจฮัน มาอีกตัวเฮ้ยอีกตัวจริงด้วย
I had another name.
เลว ไอ้นี่ได้เล่น เนี่ยบอกแล้วว่าได้เล่น เลแน่นอนนะครับโอ้โห ดูสิเขาได้อะไร ได้จิเมะนะครับ จิเซะดิจิเซะเฮ้ยต่อเลยว่า
How's your
อันนี้ได้เฟนริวนะครับ
Now, what should we play?
โอเค เฮ้ยมาต่อเลยวะ
I had another name.
<laughs>
Please call me Zero.
เฮ้ยเป็นคอนเทนต์ปะเนี่ย นี่อุตส่าห์ไม่ได้เลือกเลยนะเลย ไม่ได้เลือกเลยนะ โอ้ ดวงมันจะได้เล่นอะ การันตี ออกหลายๆตัวเลยเนี่ยการันตี
Those who wander chasing fantasy,
อันนี้ไม่นะครับ ไม่น่าจะได้ใช้นะ
is but a dream.
ไม่น่าจะได้ใช้ อันนี้หยุดหลุดออกมาแย่ หน่อย รับต่อนะครับ ดูสิเป็นตัวอะไรปิ้งปิ้งครูใหญ่นะครับ ไปต่อ จะหมดแล้ว เฮ้ย ทำไมมันการันตีอีกแล้ว อันนี้ตะลุงเฝ้าหอคอยนะครับ อันนี้ทำตะลุงทำซีซีเนาะ โอเค ก่อนการันตีมาก่อนนะครับ
Storm is
ครูใหญ่มาอีกแล้วเฮ้ยครูใหญ่กับเลออกบ่อยว่ะไอดีเนี้ย เฮ้ย
Those who wander chase a fantasy.
โอ้หมายมาทำไม
Their life is but a dream.
3ตัวเลยมะอ๋อ2ตัวว่ะ ต่อ ก่อนการันตี โอ้ไม่มาว่ะ200โลสุดท้ายนะครับ200โลสุดท้ายเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ
Those who wander chase a fantasy.
โอ้มาอีก แล้วโอ้
Their life is but a dream.
อีกตัวหนึ่งมา โอ้ไม่มาวะ โอ้ดวงบดี เอาไปต่อนะครับ10ก่อนการันตี โอ้ไม่มาว่ะ ก่อนโอ้ไม่มาโอ้การันตีเลยวะ ตัวที่เล่นตัวที่เล่น
I'm Norma,
นอมายังได้
the secretary of Cassell College.
อยู่
Glad to be of service to you.
โอเคนอมาเฮ้ยมาอีกตัว
My name is Constantine.
อ๋อคอน สแตนตินนะครับคอนส
I've been to the tops of flaming mountains
แตนติน
and melted the oceans of bronze to forge the name of God.
เลิศ เลิศเอามาเล่นคู่กับไอตัวนั้น โอเคไปต่อ มา
Hey!
โนโน ตี้นี้ไม่น่าได้ใช้นะโนโนอ่ะ เฮ้ยมา2ตัว
Parsica Tusa,
ใครวะ
Sir,
อ๋อแพชชี่
I secretary of now want.
ไปต่อ100โลสุดท้ายนะครับ100โลสุดท้าย โอ้ มา
Team up with me?
อันนี้ใครอ๋อลูมินัสได้
Seriously? I'm a real Schlemiel.
โอเค
Aren't you afraid of being affected?
กดรับก่อน โนโน ไป ต่อเฮ้ยมาว่า
Life is but a polytext dream.
โอ้ จิเมะนะครับ
Vanity of vanities. Why bother meeting for the dew?
จิเมะ นี่อาจได้ใช้หลังๆอยู่นะ อาจได้ใช้หลังๆอยู่ เฮ้ยมา
Those who wander chase a fantasy.
โอ้
Their life is but a dream.
ผมว่าไอดีเนี้ยครึ่งครึ่งดีครึ่งไม่ดีครึ่ง ดีครึ่งไม่ดีครึ่ง มาวะ
Well, sure. It's me.
เฟนดี
Now, what should we play?
เบิ้ลอีกตัวมาเอาไม่เบิ้ลวะ30รอบสุดท้ายนะครับ1มาวะ
How much can a man change with
อันนี้จีเซ โอเค โอเคมาลุ้นกันตัว 90 ตัวอะไร ตาลุงนี้ได้ใช้อยู่นะครับไหนดู ซิผมรับรางวัลนี้เผื่อแบบได้มาแบบ
Moths born in the shadows.
เอาไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ แบบตั๋วพงตั๋วเพิ่มอะ ไม่ได้เลยเนาะ
Moths born in the shadows struggle in the cold night
<laughs> มี ไหมได้ตั๋วพงตั๋ว เพิ่มอะ
and can even be burned by sunlight.
รับให้เขาก่อนอะไรก็ไม่รู้ รับให้เขาก่อนนะครับ
Moths born in the shadows struggle in the cold night
ได้ตั๋วมา อีก 2
and can even be burned by sunlight.
สามารถรวมมันครบ 10ไหม มาดูซิว่าผลประกอบการเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ลูกหมิงเจอกี่ดาว อุ๊ยไม่ได้ว่ะไปอัพให้เขาไม่ได้เพราะว่า มันต้องใช้หินปลุกพลังนะครับ เดี๋ยวผมอัพเฉพาะตัวที่แบบไม่ใช้หินปลุกพลังดีกว่า อันนี้
Power can turn my bread upside
2 ดาวนะครับ ไอ้พวกนี้ใช้หินปลุกเนาะ ฟิงเกอร์นี่ไม่ได้ เฟนริวนะครับเฟนริวได้ 2ดาว
Thanks for the offering, human.
เนาะ
That hit the spot.
เฟนริวได้ 2 ดาว
Ugh, my clothes burst again.
ไมค์อะไมค์ที่มาว่ามาเยอะๆเนี่ยได้กี่ดาว
This power
ไปต่ออัพต่อนะครับ
is so cold.
ไมค์3ดาวได้อยู่นะ
Power is so cold.
เฮ้ย4ดาวว่ะไมค์4ดาว
Power is so
โอเค
cold.
ไมค์4ดาว แล้วก็ไอ้ตะลุงนี่ลุงแท้ง ลุงนี่น่าจะ3ดาวนะ
Oh, that power reminds me of my youth.
3ดาวได้เนี่ยเอาไปเล่นได้อยู่ไหมเนี่ย
That power reminds me of my youth.
ไหนเขาใช้แท้งอะไรอยู่เขาใช้แท้งฟิงเกอร์อยู่นะครับ แล้วแท้งที่เขาใช้ก็คือไม่ <laughs> ต่อไป จีเซนะครับ จีเซน่าจะได้3ดาวอยู่นะ
Power is my innate responsibility, and it'd be better if it can. Power is my innate responsibility,
โอเค จีเซได้3ดาวอยู่
and it'd be better if it can help you.
แล้วก็ไอ้หน้ากากนี่น่าได้3ดาวเอ้ย2ดาวครึ่ง
Feels like I am controlling the world. I love this feeling.
2ดาว ครึ่งนะครับ แล้วก็โนโนะ2ดาวครึ่ง
I seem to observe more.
นะทีนี้เราอยากรู้ว่าเลเขาจะได้ 5 ดาวไหม
Pleasant, like driving around in a car. I'll walk with you to the end of death.
นี่ เล อัพต่อ เฮ้ยเลได้
I'll walk with you to the end of death.
5 ดาว เลได้5ดาว เล่นได้ <laughs> เลไปเล่นได้โอเคเลยแล้วมีใครอีกอะ เอินซีไม่ได้เลยนะเมื่อกี้นอม่า
I am Norma.
นอร์มาได้3 ดาวนะครับนอร์มาได้3 ดาว
I am Eva. I am me. I am Norma. I am Eva. I system upgraded.
นอร์มาได้3ดาว ไมล์อัพแล้วเฟรนเลียอัพแล้วครูใหญ่อัพแล้วเนาะเฮ้ยครูใหญ่ไม่อัพอ่ะ
I can hear the whisper of fate.
ครูใหญ่ได้เยอะอยู่ นะเมื่อกี้ ครูใหญ่ได้4ดาวมั้ง
I can hear the whisper of
ใช่ครูใหญ่ได้4ดาว
fate.
แล้วเมื่อกี้คอนสแตนตินเอาคอนสแตนตินเราไอ้นี่ไปแล้วเนาะ แพชชี่เราก็อัพไปแล้วมั้ง จีเมะอัพไปแล้วนะครับก็น่าจะเสร็จหมดแล้ว สุดหมดแล้วเนาะ น่าจะ นอกนั้นก็จะเป็นพวกตัวแบบระดับ R ระดับอะไรพวกนี้ พวกตัวพวกนั้นเดี๋ยวให้เขาไปอัพเองแล้วกันเนาะ ก็ผลประกอบการประมาณนี้ครับผมว่าเลเอาไปเล่นได้เนี่ย5ดาว แต่ลูมินัส ยังไม่ถึงที่จะไปปลุกพลัง แต่ได้ลูมิงเจ๋อ ลูมิงเจ๋อปลุกได้เลยเนี่ย เพราะไม่เหมือนลูมิงเจ๋อปลุกเป็น3ดาวได้เลยนะครับลูมิงเจ๋อได้ใช้อยู่ โอเคก็จะประมาณนี้ เนาะจะประมาณนี้กับ การสุ่มกาชาตู้ถาวร900ใบนะครับเป็นอะไรที่ผมแบบสุ่มแบบจุกๆเลยนะครับโอ้พลังเพิ่มขึ้นมาแบบ บึมบัมบึมบัม900ใบ
Moths born in the shadows struggle in the cold night.
เนาะก็ ประมาณนี้จริงๆอะเขามีของอีกแต่ว่า
They can even be burned by sunlight.
ผมให้เขาไปกดเองรับของนั่นนู่นนี่เองดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าอันไหนที่เขาอยากกดอะไรไม่อยากกดอะไรอย่างงี้พลังงานเขาเกินเนี่ย <laughs> พลังงานเขาเกินเนี่ยโหเพชรเขาแบบมหาศาลมากเดี๋ยวไว้ให้เขาแบบเก็บไว้ไปดองพวกตู้ limited ดีกว่าเนาะไปสุ่มตู้ limited อะไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้กับ ID นี้นะครับเหลืออยู่อีก4โล ก็ให้เขาไปเก็บสะสมต่อ ละกันเอาไว้แบบว่าเผื่อเขาดองเยอะแล้วผมเขาจะให้ผมหรือว่าให้ใครเอาไปเปิดใหม่อีกเนาะก็ประมาณนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ
Reserved yet impassioned.
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าตอนนี้เล ID ไม่ใช่เลที่จอมุนการ ID ผมอะ ตอนนี้5ดาวแล้วแต่ว่าผมอะอยากจะเอามารีวิวตอนที่มันขึ้น1ดาวลุงนะครับเพราะว่าผมกะจะเปิดให้ถึง1ดาวลุงเนาะก็เอาไว้แบบทีเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวตัวเลแบบในการต่อสู้เนาะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับแต่เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำเป็น รีวิวกิจกรรมแล้วก็อ่านความสามารถเลไปก่อนนะครับแต่ คลิปถัดไปหลังจากนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของ
Sometimes you get
เลไม่ใช่เลดิผมพูดผิดจอมุนการ showcase ในการต่อสู้นะครับเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม